แล้ว จริงแกงอนเรื่องอะไรไม่รู้อยู่ดีๆแกก็งอนก็เลยแบบเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเค
ไฟมันสว่างได้แค่นี้
เออมันได้แค่นี้ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวแกก็กลับมาเองเดี๋ยวหายงอนเดี๋ยวแกก็กลับมาเองพี่เพลลี่อาบน้ำมาได้แล้วห้องน้ำว่าง ห้องน้ำตอนนี้ว่างเอาอยากดูปะล่ะ ตะกี้เธอยิ้มทำไมอ้าว
ยิ้มไม่ได้
<laughs> ยิ้มไม่ได้เลยดูหน้าผมด้วยฟอร์ดโดนวีนจริงๆถามพี่ตะเลยเพิ่งโดนวีนมาเมื่อกี้เนี่ย
จับผิดไปหมด อืม แต่จะโดนอีก
แต่จะโดนอีกแน่นอนฟอร์ดพูดไปเรื่อย FC เอ้าก็แกวีนจริงๆอ่ะฟอร์ดจะโกหกทำไมเล่า
อืม
<laughs> คอนเทนต์อีกแน่ๆไม่มีครับไม่มีคอนเทนต์แล้วไปเปิดห้องน้ำดูห้องน้ำเปิดอยู่ครับห้องน้ำเปิดอยู่ ไม่ได้ล็อก ที่ไหนจ๊ะ เนี่ยไม่งั้นจะเห็นฟอร์ดอยู่กับพี่แพรรี่แล้ว แฟนงอนแต่นั่งกินได้เขาบอก
อืม
อ้าว
ก็หิวอ่ะ
แล้วให้ฟอร์ดทำไงล่ะ
เราต้องกินให้สบายใจก่อน
ใช่ เราต้องกิน ได้ยินเสียงอยู่เอ๊ะเสียงใคร
อืม
<laughs> น้องตะหล่อมาก
ขอบคุณครับ
กินก็ส่วนกินใช่ใช่ไหมล่ะ โอเคก็กลับมา แกไปเอาของ มีคนบอกว่าได้ยินเสียงน้ำ เขาบอกว่ากินอิ่มแล้วค่อยงอก็ได้ได้ครับ เออใช่ทำไมรู้อ่ะ จะไปเซเว่น แต่วันนี้เจอวีนะหนึ่งรอบ วีเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องคลิปฟอร์ดกับพี่ต้าเนี่ยโดนทั้งสองเลย ลงคลิปลงรูปลงอะไรน่ะอย่าให้มัน ฉันดำฉันอ้วนนะ
ครับจะเข้าเลย
ลบเลย ลบเลย
หาว่าลบไหม ไม่ลบ
ลบอยู่แล้วลงใหม่
อืม
<laughs> ใครเก็บแบงค์พันเห็นนะ
อืม
พี่แบรี่เป็นคนคิดหมดเลย พูดดังกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่แบรี่แกได้ยิน ว่าเราจะต้องเมาแก ลงจากต้นไม้แล้ว งอนไปไหนแล้ว อันไหนที่โดนวีนเหรอ อันไหนพี่ตะ
ไหน
ที่อยู่ร้านสเต็กอะครับ
อยู่ไหน
เป็นเรื่องใหญ่ของผู้หญิงห้ามลงรูปที่ไม่แต่งครับบอก
อืม
แต่งให้ตลอดครับ ทุกวันนี้แต่งให้ตลอดครับ
ไม่เหมือน creator บางช่องนะ ถ่ายคลิปไปลงกันเลียวเหลือเกิน
ช่องไหน ช่องไหน
แถวบ้านปอนะ
ก็มันก็แต่งไม่เป็น
อ๋อ
แต่นี้ฟิล์มมันแต่งไปแล้ว
เอาแต่งไปแล้ว
อร่อยมาก เสร็จงานแล้วเหรอครับ ใช่ครับ เดี๋ยวกำลังจะไประยอง
อืม
ทุกคนครับที่เที่ยวระยองตรงไหนน่าเที่ยวบ้าง หาที่เที่ยว แสงจันทร์สวย โอเคครับ เดี๋ยวไปส่องก่อน พอไปดูเมื่อวานเป็นเกาะเสม็ดใช่ไหมทุกคน เกาะเสม็ดปะ สวย เกาะเสม็ดที่มันต้องนั่งเรือข้ามไปอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ฟอร์จูนแสงจันทร์บีชสวยพักเลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เกาะเสม็ดอยู่บ้านเพ เอ้าเหรอครับ บ้านเพคือต้องไปอีกเหรอหรือว่ายังไงครับ ช่วงนี้ฝนตก อ๋อ เออว่ะใช่ อดละ
อืมอยากไปเที่ยวเลย
ช่วงนี้ฝนตก
มา
ทะเลจันทร์สวยกว่าทะเลระยองจริงเหรอแม่ กูอด เพราะพี่เวลี่แกไม่กินดึกไง
อืม
พี่เวลี่จะกินแบบมื้อนึง สองมื้อ กินยิบยิบย่อยๆก็หมดแล้ว แต่เราต้องกินไงครับ
อยากกินหมูกระทะอยู่
น่ากินเนาะ มันมีไหมที่นั่น
อืม
<laughs> แรงเนาะ ถามแรงมาก
มันเจ้าประจำอยู่
วันนี้แพรรี่สวยมากหลงเลย ซื้อมาตุนไว้ครับ ซื้อมาตุนไว้มันไม่อร่อยนะพี่เดือน ซื้อมาตุนไว้มันไม่อร่อย แถวบ้านพี่เมย์เลยค่ะ เกาะเสม็ดสวยนะคะ น้องฟอร์ดต้องไปค่ะ อุ้ยจริงเหรอครับครูเมย์ ครูเมย์ครับ แล้วมันต้องข้าม ต้อง มันจะนานนะสิ ถ้าข้ามไปอ่ะ มันต้องพักแน่เลย
ฝนมันตกบ่อย
ฝนมันตกช่วงเนี้ย ต้องมาอีกรอบนึง
อืมช่วงนี้พายุ
เดี๋ยวต้องไปอีก เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปครับ ท่านรอง รองมีนะฮะ รองมี ตอนนี้
เว ระดับมอเตอร์เวย์จะไม่มีหักภาษีเป็นไปไม่ได้
น้องฟอร์ดน่ารักจัง ยิ่งโตยิ่งหล่อ โอ้ย น่ารักมาก คนชมก็สวยหมดแล้ว ไปเที่ยวแล้วกลับ ไปเที่ยวแล้วได้วันเดียว ใช่ ไปเที่ยวแล้วกลับได้วันเดียว ใช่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  หมดแล้ว แอบอยู่ครับถึงพูดเสียงดังไม่ได้เห็นไหม พูดเสียงดังไม่ได้อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันเห็นไหมล่ะวีนอีกแล้ว ปีนี้กี่ขวบแล้วครับอุ้ยฝนงงมาก ตอนนี้ฝนอายุแบบ22แล้วอ่ะ จริงอายุ22แล้วโตขึ้นแล้วอ่ะ20กว่าแล้วอ่ะ <laughs> อุ้ย วีนหนักมาก <laughs> แม่แพ้ท้องว้าย ทำไมรู้ล่ะ ทำไมรู้อ่ะ <laughs> ได้น้ำพริกแล้วนะจ๊ะอร่อยเวอร์อุ้ยขอบคุณครับยังสั่งได้นะครับ เหลือประมาณ นิดนึง มาจันยังเดี๋ยวไปครับไปวันพรุ่งนี้วันที่12วันที่12เราทำงานกี่โมงนะครับพี่ตา กี่โมงนะครับ
9:30ถึง11 โมง
อ๋อโอเค 9:30ถึง11 โมงแล้วก็เคหน้าเสร็จแล้วก็ หากินนู่นกินนี่กลับครับแค่นั้น ชิวๆ สั่งน้ำพริกอร่อยมากอุ้ยขอบคุณครับพี่เฮงเฮง ขอบคุณพี่ไข่มุกนะครับ พี่ไปเล็กจะออกมาแล้วนะทุกคน พี่ไปเล็กจะออกมาแล้ว อุ้ย วีนอีกแล้วอุ้ยขอบคุณครับคุณเมย์ ขอบคุณครับ น้ำพริกเจแพรรี่ ควันออกมาด้วยเลยอะ สวัสดีพี่จุ๋มครับ
โอ้โห ไม่หมด กินเลย เดี๋ยวกินหน้าอีกรอบมันไม่หมด
อะไรนะ
มันไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
กินหน้ายากที่สุดแล้ว
ทุกคนไปอีกรอบนึงแล้วล้างหน้าออกไม่หมด <laughs> ไปเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับเอาไปคีนหน้าอีกรอบหนึ่งบอกว่าล้างออกไม่หมด อร่อยอ่ะ เป้าหมายสายฟ้าแลบ อุ้ยขอบคุณครับ อ่ะทุกคนส่งอันนี้ให้ผมหน่อย40ผมขอแค่40พอ หัวใจ40พอ พี่ตะสงสัยหิวไม่พูดไม่จาเลย เอาทุกคนอุ้ย
อร่อย
ขับรถอ่ะเหนื่อยนะ
อืม
อุ้ยขอบคุณครับ ขับรถอ่ะพลังต้องใช้พลังงานเยอะมากจริง
อะไรอ่ะ
หัวใจ คือหนึ่งคนอ่ะส่งได้อันเดียวอุ้ยขอบคุณครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบเป้าหมายมัน40อันใช่ไหม
อืม
หนึ่งคนอ่ะมันจะส่งได้แค่อันเดียว
อืม
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไอ้เต้า ขอบคุณทุกคนที่ส่งให้นะครับบางทีผมอ่านไม่ทันเหมือนกัน อุ้ยน่ารักมากขอบคุณครับพี่นก ขอบคุณครับพี่มารินี ขอบคุณพี่มารีนะครับมาเร ขอบคุณพี่จุ๊บครับพี่ น่ารักมาก มันส่งได้คนละอัน เป้าหมายสายฟ้าแลบขอบคุณพี่พักครับผม
อืม
ขอบคุณพี่หนูนาครับ
มันมีเสียงด้วย
ขอบคุณคุณเดือนเด็กตรังครับผมขอบคุณพี่ปายครับผม
ดีเจท่านหนึ่ง
ขอบคุณพี่เดือนครับผม พี่เดือน
อืม
ขอบคุณพี่เพนครับผม ขอบคุณพี่อะไรอะขนุน ขอบคุณพี่จุ๋มครับเนี่ย สุดก็แล้ว เหลือ20เองอุ้ยขอบคุณพี่พอลล่าครับ ขอบคุณพี่สุครับขอบคุณพี่มารินีนะครับ
อืมอืมอ๋อ
<laughs>
อื
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านใหม่นะครับ
ม อ๋อไม่มีหักภาษีค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับพี่พร อะไรนะครับ
ทำไมจะไม่มีหักภาษีวะมันเป็นไปไม่ได้ดิมันเป็นองค์กรระดับมอเตอร์เวย์อะ อะไรวะ
อุ้ยขอบคุณครับ
อื
สวัสดีจ้าฟอร์ดตากินอร่อยจ้า
งงว่ะไม่เข้าใจ หน่วยงานรัฐไม่หักภาษีเหรอ
ผมไม่รู้เลย อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
งงอ่ะ อืม ไม่เคยเจอประเด็นอ่ะ
เนาะ
<laughs> ไม่เคยเจอ ต้องคุยกับพี่ทนาย
วีนเก่งมากแม่สุดๆจริง วีนแต่ก็น่ารัก อันนี้พี่ไพที่เปลี่ยนไปประมาณ 3-4 ชุดอะ เจ๊ไปไหนแกงอนครับแกเดินออกไปข้างนอกอะ เสียใจมากไปเซเว่นมั้ง ทุกคนส่งหัวใจให้ผมหน่อยได้ไหมอะไอหัวใจส้มเนี่ยที่ผมปักหมุดอยู่ข้างบนหัวเนี่ย มันขาดอีกแค่
แบบนั้นก็ได้ครับสะดวกเลยครับ
สงสัยไปเซเว่นตามเคย เนี่ยไอหัวใจเนี่ยมันเหลืออีกแค่14อันเอง เร็วเดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวให้เห็นฟอร์ดตัวจริงน่ารักมากครับพี่เจอที่ไหนครับ พี่เจอผมที่ไหน พี่โค พี่ครูครูออฟ อาบน้ำ 28ละ28ละ ขาดอีกแค่ อุ้ยขอบคุณครับพี่ ขาดเอ้ยขอบคุณพี่ซันครับเอ้ยพี่ซันสุดหล่อ เหลืออีก10ครับเหลืออีก10อ๋อขอบคุณพี่ดรีมพี่พรีม คนที่จะออกมาแล้ว แกจะออกมาแล้วคอยดูนะแกออกมาแกวีนเลย เฮ้ยขอบคุณพี่บูบี้ครับ โอ้ยขอบคุณพี่ป๊อกกี้นะครับผม ออกมาแล้วจะออกมาแล้ว
อุ้ย
ไม่เหรอ
เออ ว่าแล้วทำไมวันนี้เกิดห้องกินแปลกๆอืม
ไม่ จะอร่อยดี
พ่อครัวเปลี่ยนคน
คนข้างๆใคร อุ๊ย ไม่ได้พูดไม่ได้ยังไม่ได้เปิดตัวเลย
อืม
อย่าไปบอกพี่แพรรี่นะ
อ่า
คลิก
เดี๋ยวรู้กันเยอะนะไม่รู้หรอก
อย่าไปบอกแกนะ น้องตาถ้าจะหิว
หนู หนูมากครับ
<laughs> เอาถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามครับใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้ว่าพี่คนนี้คือใครก็ต้องติดตามครับ ใช่ไหมล่ะ คนที่ติดตามเท่านั้นแหละที่จะรู้ใช่ไหม ส่วนคนไม่รู้ก็จะโดนปั่นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อุ้ยขอบคุณครับพี่ที่มา
ระยองกี่ชั่วโมงวะเนี่ย ต้องไปพักแถวไหนนะ
เออพี่ล องตั้งดู จะดูหนังบนรถ Wednesday ติดตามตะแล้ววันนี้เห็นไหมล่ะน่ารักมาก
อืม ขอบคุณครับ
<laughs>
ช็อกโกแลต
คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วเห็นเขารักกันว้าย ตายแล้ว
ครับนะครับ ต้องดูก่อนว่าวันนี้เราจะไปพักที่ไหน
อุ้ยเหล็กสี่อันเองพี่ขอหน่อยครับ ขอหัวใจส้มหน่อยครับเหล็กสี่อันเอง นี่ เหล็กสี่อันจะครบ อุ้ยน่ารักมาก โอ้ย สำเร็จแล้วเว้ยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งให้ผมนะ น่ารักอย่างนี้ใครถ้าน่ารักแบบนี้จะมาไลฟ์บ่อยๆเลย
อื ม
นะถ้าน่ารักแบบนี้จะมาไลฟ์บ่อยๆเลยชอบมากเลย
ว้า
อะไรอ่ะกี่อ่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ดีนะพี่
อย่างต่ำก็ประมาณ3 ชั่วโมง
ใช่3 ชั่วโมง
200 กว่ากิโล
โอ้โห3 ชั่วโมงเหมือนกับจันเลย
อืม
ติดตามน้องตะนะคะเอ้ยน่ารักมากฝากไปติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน นี่เอาไปไว้ข้างนอก
อืม ปึ๊บ
โอ้ไว้นี่ก่อนนะ
อุ้ยตกพื้นด้วย
เออ ให้แพรรี่ไปไหน ไม่รู้
เฮ้ยรอสั่งกาแฟครับ
อ๋อใช่ พี่ตาต้องขับรถอ่ะ
อ้าวเหรอครับกาแฟสั่งได้ไหมครับ
พี่แพรรี่ไปไหนอ่ะ
เอาเป็นอเมริกาโน่ครับเพิ่มหวานนะครับแล้วก็
ทำไงอ่ะ
ใช่ครับเป็นเย็นครับใส่แก้วเทคเอา a y นะครับเดี๋ยวรบกวนมาส่งที่ห้องหน่อยนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่แพรรี่ไปไหนวะ
เจหนีตามผู้ชายไปแล้ว
เอาเหรอ เฮ้ย
ชุด
Wednesday ซีซั่น2สนุกเดี๋ยวจะดูครับเดี๋ยวจะดู เอาพี่แพรรี่ไปไหนอ่ะ
หายจ้อย
แกเดินออกไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว
หนีตามผู้ชายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ อุ้ยจะร้องไห้
อืม
เฮ้ย
สี่โอ้ตอนนี้เพิ่งทุ่มหนึ่งอยู่เนี่ย
อุ้ยจะร้องไห้อ่ะ
ประกรณ์ศรีการละคร
การละคร เฮ้ย เอาไงอ่ะ ทีนี้อ่ะ
มือเพจนี้เป็นเพจที่ดีมากเลยนะ
ไหนอ่ะ
ไม่มีดราม่าไม่มีใครมาด่าเลย
ไหน
นี่
ของพี่ตานะ
ใช่
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าบล็อกหมดละ
เฮ้ยดีอ่ะจริงเหรอ
<laughs> ไม่ทันได้ด่าหรอก
ฟอร์ดบล็อกอยู่แต่ว่าให้มันด่ามาก่อนเดี๋ยวเอาให้
เปิดปุ๊บด่ากลับเสร็จปุ๊บมันมากดปั๊บบล็อกเลย ไม่มีใครทำอะไรเราได้ทั้งนั้นให้ความเครียดเป็นของคนอื่น
จริงไม่ฟอร์ดด่าไม่ค่อยเป็นไงฟอร์ดก็เลยแบบให้ FC ด่าให้เลยทีนี้
อืม
หาเสื้อมาขายนายประกรณ์เอาจะ F ปะล่ะ ถ้าเอามาจะ F ปะล่ะ
เออ
เดี๋ยวจะไปไลฟ์บ้านพี่แพรรี่จะ F ปะล่ะพี่บอล เออถ้า F ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวหามาเดี๋ยวจะพาพี่ตาไปรับเลย
อะไร
เนี่ยขึ้นระยองเลยพวกเนี้ย
อืม หาเสื้อ
อุ้ยแม่จ้อ อ่ะพี่ตาคุยกันหน่อย
ใครอ่ะ
แม่จ้อไงครับ
ไอ้เจ้า
เออ
อุ้ยอุ้ยแต่
สวัสดีครับที่รักหนูอ่ะ
สวัสดีครับฮะ เฮ้ยไม่เจ้าเขาส่งอะไรมาให้ด้วยไม่รู้อะเขาเปย์ของขวัญด้วยนะ
เอ้ยแม่จ้อ
ดูดิแม่เจ้าเขาเปย์ของขวัญด้วย
เฮ้ย
อืม
แม่จ้อ
เยอะมาก
พี่ตาแกโสดนะนี่
เยอะมาก ดูสิ อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
แม่จ้อพี่ตาโสดนะครับแม่จ้อ
อุ้ยแม่เจ้าเปย์รัวมาก
เอายังไงนี่ เนี่ย เออแม่จ้อเนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ
อู้ฝัดจิ้นนะนี่จิ้นได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เออ
เป็นไงเนี่ย
ไหนแกเม้นไหม
ไม่เหม็นไม่เหม็น
แม่โจ้มาแล้วเนี่ยชื่อแกอะ
อ๋อ
ตาขอนใจแม่โจ้อะครับขอแม่โจ้มาจีบนะครับ
นี่พี่ตาหล่อมาโอ้ยขอบคุณครับ
เออ
นี่มีเขาบอกมีคนรอเยอะนะนายประกรณ์
อะไรนะครับ
บอกมีคนรอเยอะ
รออะไรอะ
รออะไรไม่รู้นะ
คนรออะไรอ๋อคนรอโอ้ยจริงเหรอ รอเสื้อไงรอเสื้อ
ทำไมอ่ะ อ๋อรอเสื้อเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ตามาช่วยไลฟ์เดี๋ยวขอให้ค่าแรงพี่ตาทุกคนมา
ใช่
F นะ
ใช่ครับ
โอเคไหม
ตาหล่อครับขอบคุณครับ อุ้ยขำผมเหรอ
<laughs> ไหนแม่โจ้ล่ะ
อืม ไปแล้วมั้ง
เอาเหรอ
มาเปแล้วก็ไปแล้วมั้ง
จริงเหรอไปแล้วเหรอ
<laughs>
ไปแล้วเหรอครับไปแล้วเหรอแม่จ้อ ตาหล่อเออมีแต่คนชมพี่ตาเลยเว้ย ดีแล้วชมพี่ตาเยอะครับพี่ตาก็ยังไม่มีแฟนฝนมีแฟนแล้วไม่ต้องมาชมหรอก เดี๋ยวแฟนด่าเพราะแฟนขี้หึงขี้หวง <laughs> แม่จ้อรอตะอยู่เหรอ เหรอใช่ครับคุณจันทภาพาไปเก็บไอ้นั่นด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะหอยเชอรี่ปะคุณจันทภา
เชอรี่
<laughs> เมื่อวานก่อนแม่จ้อขอน้องตากับพี่แพรรี่ พี่แพรรี่บอกว่าให้มันไป มีอนาคตที่ดีเถอะ <laughs> พี่แพรรี่บอกอย่างงี้ อุ้ยขอบคุณครับ แต่ว่าแม่จ้อน่ารักแม่จ้อก็น่ารักจริงๆจริง
เก็บร่างเก็บชุดเก็บอะไรเนี่ย เก็บนี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้วทุกคนวิ่งแล้ว
แล้วเพื่ออะไรเนี่ย
วิ่งอีกแล้ว อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยแม่พี่แพรรี่แม่จ้อมาเปย์ของขวัญอะ
เออเลยให้แก ให้ไปเถอะกระเทยแก่ กระเทยแก่วันๆก็หาเปย์นะให้เด็ก
อุ้ย
ความสุขของกระเทยแก่
<laughs> ได้ยินไหมครับเนี่ยเสียงมาแล้ว
ความสุขของกระเทยแก่จะมีอะไรมากล่ะ
อุ้ย แรงอ่ะ ทำไมว่าแม่จ้อแบบนั้นล่ะ
เราจะเป็นกระเทยแก่
อ้าวสรุปแกเป็นผู้ชายหรือเป็นอะไรเนี่ย
จะเป็นผู้ชายที่แอปเป็นกระเทย กระเทยแก่
เฮ้ย
จบ
เก็บหอยราย4 ถึง 5 วันจะทำปลาแล้วอ้าวเหรอครับ
อะไร
เราจะทำ
เจ๊ปอว่าจะทำปลาแล้วดิ
จะทำอะไรปลายังไม่มี มาทำปลาทำอะไร เรื่อยๆเพ้อเจ้อ
เออเจ๊ปอนี่พูดไปเรื่อยเพอเจอร์ อุ้ยมีแต่คนมาจีบพี่ตะเลยว่ะ
มากมาก
เอาละ น้องตะน่ารักมากนั่น
บอกว่าคนที่มาพิมพ์อย่าเพ้อเจ้อกัน
เดี๋ยว
พี่แพดดี้บอกว่าคนที่มาพิมพ์อย่าเพอเจอร์ค่ะมีคนบอกว่าลุงเพอุ้ยแม่จ้อ แม่จ้อบอกว่าลุงเพใส่วิกหรือยังจ๊ะ
จะเป็นกระเทยแก่เจ๊เจ้าฮะ
<laughs> ดูดิ
เป็นกระเทยแก่ที่ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ตาย อ่ะ
จะดู
พี่ก๊อฟไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ก๊อฟ
อะไร
ขอบคุณครับ
ฟอร์ดอย่าให้ที่รักวีน
กาแฟด้วย
เนี่ยครับเขาแซวแม่โจ้ปกติอย่างนี้แหละน่ารัก
ใช่ใช่
วันนี้กินกาแฟทั้งวัน
เขา FC เขาบอกอย่าให้ที่รักวีนบ่อยอย่างนี้ ฟอร์ดชอบไง ฟอร์ดชอบเวลาพี่แพรรี่วีน น่ารักดี ตกลง
ถามเจ๊จ้อหน่อยดิว่าเลิกเป็นกระเทยยัง
แล้ว แม่จ้อครับพี่แพรรี่ฝากถามว่าเลิกเป็นกระเทยยังครับ
เลิกเป็นกระเทยยังวะกระเทย
แล้วพี่แพรรี่จะเชิญพี่แม่จ้อมางานขึ้นบ้านใหม่ไหม
โอ๊ยให้มาทำไม โอ๊ยใครจะไปเชิญ ไม่เอาหรอกไม่ให้มาหรอก
โอ้แรงมากแรงมาก
ไม่เอาเราฉันคบแต่คนรวยๆค่ะ
อุ้ยแรง
ไม่คบคนจน
เอาแต่ฟอร์ดจนนะ
ไม่คบคนจนค่ะเจ๊จ้อจน
แต่ฟอร์ดจนนะ อ้าวเงียบเฉยเลย
ไม่ก็เจ๊จ้อเขาชอบพูดแล้วเขาไม่คบคนจน
อ๋อ
เราก็พูดแบบเขาบ้างฉันไม่คบคนจนค่ะ FC ฉันมีแต่คนรวยๆ
เออ
เจ๊จ้อยังจนอยู่
แกบอกว่าช่างกล้าไอ้บอกอย่างเงี้ยช่างกล้า
ตราบใดที่บ้านยังชั้นเดียวอยู่ฉันไม่คบค่ะ
อุ้ยแรงมาก ดีนะบ้านฟอร์ดสองชั้น
ตราบใดที่บ้านชั้นเดียวอยู่ไม่คบค่ะ
พี่ไปเรียกว่าตราบใดที่บ้านยังชั้นเดียวอ่ะไม่ครบจ้ะไอ้บอกอย่างเงี้ย
ไม่คบ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะ สงสารแม่จ้อมากเลยแกยังขายไก่อยู่ไหมอ่ะ
ฮะ
ยังขายไข่ไก่อยู่ไหมครับ
ใคร
แม่จ้ออ่ะใช่ไหม
ไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้เขาขายเสื้อ
อ้าว
เขาขายเสื้อรวยแล้ว
เว้ย
ขายเสื้อ
รวยแล้ว
ต้นทุนตัวละ50 บาทเอามาขายตั้ง400-500
โอ้
แรงจัง
แรงมาก
ต้นทุนไม่กี่บาท
แรงมากอู้ทำไมทำแบบแม่จ้อแท้
ผ้าก็เป็นผ้าเกรดโอ้ใส่แล้วคันอ่ะ
โอ้
ผ้าเกรดอะไรก็ไม่รู้ ใส่แล้วคันมาก
โอ้ ทำบาป
คันตัวมาก
โอ้มีแต่คนกดหัวเราะมาเลย
ถุงยันเบียร์นี่ไปได้ทุกที่
โอ้ แม่จ้อสู้ไม่ไหวแล้วนะครับแบบเนี้ย
จานนี้อะไรอ่ะ
อะไร
ลองดู
อ๋อเปลือกมันไง
เปลือกอะไรอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยพี่ตัก
ลองดูนี้
เออคืออะไรวะ
มันคืออะไร
เหมือนฝาอะไรสักอย่าง
ใช่มันเหมือนฝาจุกอะไรอย่าง
ถามเจ๊จ้อสิว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่
แม่จ้อครับเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ครับ
อยู่อะไรใช่ไหม
<laughs> ต้องตื่นก่อนนะคะ
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่เจ๊จ้อ
มาตั้งจ้อง
27 บาทค่ะ
ไม่ครบค่ะ
ว้า
จนเกินไป
โอเค
โดนเกินไปค่ะขออนุญาตไม่ครบค่ะ
โอ้แรงมาก ตอน เดี๋ยวเมาส์ได้ไหมเนี่ย
อะไร
<laughs> เมาส์ได้ไหม
เมาอ่ะ
ตอนฟอร์ดโสดแรกๆอ่ะแม่จ้อทักไลน์มาด้วย
เออเจ๊จ้อคิดว่าเด็กเขาจะง่ายเหรอ
เงินเก็บหมดแล้วใช่ไหมใช่ป่ะ
หมดแล้ว
เมาแม่จ้อเมาแม่จ้อ
คิดว่าเด็กเขาจะง่ายเหรอ
ฟอร์ดรอพี่แพรรี่ครับแม่จ้อ
ไม่ใช่แถว ไม่ใช่แถวบ้านหล่อนนะทีละ100 200ต้องดูด้วยมันคนละเวอร์ชั่นกัน หล่อนมันไม่เหมาะกับหล่อนหรอก
เอ้ยถามว่าใครจีบใครก่อนเรื่องจริงค่ะเห็นไหมเรื่องจริงแต่ผมไม่ได้ตอบไงแม่จ้อก็เลยบอกไม่ตอบเลยนะ
อย่างเจ๊จ้อต้องวัยรุ่นเล็บดำเท่านั้น
โอ้ แรงมาก แชทที่รอคือแชทพี่พลอยแพรรี่คนเดียว
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
เออเรื่องจริงค่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะเจ๊จ้อ
เออ ก็ไม่รู้นะเนอ เอาละ ชอบเวลาพี่แพรรี่แบบ ทะเลาะกันกับแม่จ้อน่ารักอ่ะ อุ้ยท้องร้องเหรอเธอหิวอ่ะเพิ่งกินเองนะ
จะไปกินไปกินอันนี้ผลไม้เซเว่น
โอเคปะ
กินเยอะไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวท้องอืดอัดไป
งั้นเอาของลงไปเลยไหม ปะทุกคนเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะ
หมดแล้วเนี่ยอันนี้เอาไปไว้ไหน
บ๊ายบายเดี๋ยวจะไปแล้วครับเดี๋ยวต้องเดินทางอีก2 ชั่วโมง
เดี๋ยวเอาไปใส่ครับมีถุงข้างล่าง
บ๊ายบาย